รถไฟฟ้าสายสีม่วงส่วนใต้นะฮะ เตาปูน ราชบูรณะคุในนะฮะ ซึ่งเส้นทางวิ่งก็จะเป็นเส้นทาง ใต้ดินนะครับ ก็วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆเดินจากแยกสามยอดนะฮะไปที่ห้างไชน่าเวิลด์พาหุรัดนะครับ รอบที่แล้วผมก็เดินไปที่คลององอ่างเนาะแต่ถ้าคลององอ่างเนี่ยเขาบอกต้องเลี้ยวซ้าย แต่ถ้าเป็นไชน่าเวิลด์เนี่ยก็ ต้องเลี้ยวขวานะครับ ซ้ายมือก็เป็นโรงแรมแกรนด์เดอวิลนะฮะ ด้านหน้านี่ก็เป็นถนนภาณุรังสีนะฮะ อันนี้เป็นห้างเมกาสะพานเหล็กนะฮะ ก็เป็นห้างที่ ขายพวก ของเล่นนะฮะ ด้านบนก็จะเป็น ศูนย์อาหารนะครับ ด้านล่างก็มีร้านแมคโดนัลล์นะครับ ถ้าจะไปคลององอ่างก็ขึ้นสะพานลอยนี้ไปนะฮะ แต่ถ้าใครเนี่ยจะไปสวนลอยฟ้าเจ้าพระยาก็เดินทะลุคลององอ่างไปได้เลยนะครับเขาก็มีทางเดินให้นะฮะ ก็เดินยาวๆไปจนถึงนู่นได้เลยเนาะ ชุมชนกุฎีจีนนะครับ สำหรับใครที่จะไป ถึงฝั่ง ชุมชนกุฎีจีนนะฮะ ถือว่าเป็นเส้นทางท่องเที่ยวที่ยาวๆไปจนถึงฝั่งธนเลยนะฮะ เริ่มต้นจากคลององอ่างนะฮะ สวนลอยฟ้าเจ้าพระยา ชุมชนกุฎีจีน วัดสันตะครูด วัดประยุรวงศาวาสแล้วก็วัดกัลยาณมิตรนะครับ